ชาวราศีเมถุนนะกับดวงดีๆครับครึ่งเดือนหลังนะฮะสิบหกถึงสามสิบเอ็ดนะครับมกรานะฮะเรียกว่าเรื่องของการงานก่อนนะครับดาวการงานเป็นช่วงที่มีงานเร่งงานด่วนนะครับเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่ค่อนข้างจะยุ่งๆนะฮะกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกพอสมควรนะครับแสดงว่าครับคำว่ายุ่งๆคือไม่ใช่แบบ มีแต่เรื่องวุ่นวายนะฮะมันมีหลายเรื่องที่ทำสำเร็จแล้วนะครับเพียงแต่ว่า หลายอย่างนะครับเราต้องพบต้องเจอเราต้องรีบเคลียร์นะครับยกตัวอย่างครับงานหลักก็ต้องทำครับงานรองหรืองานพิเศษนะครับอาจจะมีถูกใช้ใบวานให้ทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็มีงานด่วนปุบปับฉับพลันนะครับในช่วงแต่ละวันนะครับอาจจะมีแบบวานทำอะไรหน่อยนะครับ ทำสั่งเช้าเอาบ่าย สั่งกลางวันเอาเย็นอะไรเงี้ยคือจะเจอเรื่องราวแบบนี้บ่อยนะครับซึ่งนะครับเราก็ทำได้นะครับตามพื้นดวงของราศีเมถุนเป็นคนที่เก่งเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับผมก็เลยมองว่า ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องของการงานหรือว่าภารกิจต่างๆเดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการทุกอย่างได้ครับราศีเมถุนครับต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นเรียกปากเป็นเอกเรียกเป็นโทนะฮะการพูดคุยดาวพุธโคจรอยู่คู่กับดาวศุกร์นะฮะต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ เวลาคุยอะไรกับใครคนเชื่อถือนะสมมติว่าคุณแบบ พูดคุยอะไรแต่ว่าต้องเนื้อหาต้องแน่นนะครับหรือว่าข้อมูลต้องพร้อมเลยครับพยายามเน้นเอกสารข้อมูลหลักฐานนะครับหรือว่าพยานอะไรก็ตามเนาะมากกว่าคำพูดอย่างเดียวนะครับแล้วคนจะเชื่อแล้วคนจะฟังสมมติว่าคุณไปขายงานนะครับคุณอาจจะต้องเตรียมเอกสารอะไรพร้อมเยอะหน่อยนะฮะแต่ถ้าแบบไม่ได้เตรียมอะไรมากะว่าด้นสดอย่างเดียวเนี่ยเออเนี่ยระวังหลุดนะฮะแสดงว่าคุณลองเอามาประยุกต์นะครับ งานการต่างๆหรือการพูดคุยนะครับการประชุมการ present งานอะไรก็หรือการขายงานอะไรก็ตามนะครับต้องมีเอกสารมากกว่าคำพูดวาจาเพราะว่าตอนนี้ดาวพุธเป็นประนะครับแต่คู่กับดาวพระศุกร์เพราะฉะนั้น ใดๆก็ตามนะฮะทำอะไรก็ตามต้องมีหลักฐานเอกสารพยานนะครับหรือว่าคนรู้เห็นนะแล้วก็งานมันจะไปได้ไวนะฮะแล้วก็อีกอย่างคือมันจะมีการแต่ต้องเตือนครับว่ามันจะมีการถูกเลื่อนนัดผิดนัดนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนัดหมายอยู่ๆก็ถูกเบรกถูกเลื่อนนะครับมันจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเราก็เตรียมความพร้อมเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับโอเคเนาะประการต่อมาครับพื้นดวงครับในเรื่องของการเงินครับช่วงนี้ต้องบอกว่าดาวการเงินเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวครับ บ้านและครอบครัว ในเรื่องของใช้ที่มันเสียที่มันหายที่มันพังที่มันมีปัญหานะครับแต่ว่าข้อดีคือมันก็มีเงินหมุนได้ทันเวลา ดาวการเงินยังโดดเด่นแปลว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามครับเดี๋ยวมันก็จะมีวิธีเคลียร์แล้วก็มีโอกาสนะครับได้เงินพิเศษเออนี่น่าสนใจนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องโชคฟุกๆหรือว่าการค้าขายขายดีนะหรือว่ามีกำไรจาก การลงทุนอะไรบางอย่างนะครับผมก็เลยมองว่าเรียกว่ารายรับหลักก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะมี รายรับรองนะฮะหรือว่าเงินพิเศษนะครับเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็ถือว่าโอเคนะบางทีมันจะเป็นมาจากรูปแบบไหนก็ได้เพราะว่าแต่ละคนก็มีช่องทางการเงินที่แตกต่างกันนะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคมันเป็นช่วงที่ถึงรายรับนะครับรายจ่ายนะครับจะออกมากแค่ไหนรายรับก็จะมีเข้ามาครับทันเวลาเสมอก็ให้สบายใจเรื่องเงินทองได้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่ารายจ่ายเนี่ยเรื่องบ้านและครอบครัวเยอะนะในช่วงนี้นะครับต่อมาครับนิดนึงนะฮะช่วงนี้ดาวอาทิตย์นะฮะหรือว่าเจ้าเรือนภพศาสตร์ช้าโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับก็ต้องระวังเรื่องของคนในบ้านคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางเยอะแล้วก็ ระวัง รถเสียนะครับหรือว่าถูกค่าปรับรถนะครับนี่ไปจอดที่ไหนขับรถเร็วอะไรก็ตามนะครับมันก็จะมีพวกบิลใบสั่งพวกนี้ด้วยฮะหรือค่าประกอบประกันอะไรพวกนี้ฮะฉะนั้นมันเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับรถหรือการเดินทางหรือยานพาหนะนะครับ ไม่ของเราของในครอบครัวนะครับเราก็ไม่ได้เสียแต่ว่าคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้องเตือนนิดนึงว่าคนใกล้ตัวครับจะป่วยไข้ไม่สบายนะครับก็ต้องคอยเตือนเขาไว้ด้วยเนาะโอเคนะครับประการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของ ถ้าเป็นได้เรื่องความรักนะครับคนที่โสดช่วงนี้ดวงเด่นนะครับโอกาสที่จะพบเจอพูดคุยถ้าโสดอยู่นะฮะหรือว่าสนิทกับใครครับในช่วงนี้ก็มีแปลว่าถ้าเราแบบรู้สึกดีก็ขอให้คุยให้เจรจานะครับหรือว่าจะโน้มน้าวนะครับบางทีเนาะการแบบเจอใครสักคนนึงนะฮะแล้วเราถูกใจนะฮะเราอาจจะ คุยคบนะฮะแต่ว่านะครับไม่ใช่ว่าต้องแบบเดินเข้าไปจีบอย่างเดียวนะครับหรือว่าจีบนะบางทีเราอาจจะคุยทั่วๆไปก็ได้นะฮะเหมือนกับ คลานเป็นเพื่อนก่อนเลยฮะมันอย่างนี้มันก็ง่ายกว่านะครับมันนั้นก็ดูนิดนึงนะฮะต้องบอกว่าไม่ต้องรีบเร่งเกินแต่ว่าให้ค่อยๆเข้าไปคุยได้แล้วนะครับสำหรับคนที่มีคนชอบนะครับคนโสดเนาะ แล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่แฟนครับดาวความรักเด่นนะครับช่วงนี้พึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาให้แก่กันและกันได้นะฮะเพราะว่าดาวความรักช่วงนี้ถือว่าน่าสนใจนะแต่ต้องระวังอย่างใครที่มีคู่แฟนนะครับมันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาครับอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะคนใหม่ๆก็ทำให้เราไขว้เขวนะฮะหรือว่าทำให้เราแบบเออ แบบเหมือนกับ ใจอ่อนนะฮะเออฉันต้องระมัดระวังแล้วกันนะครับในเรื่องของความรักคนใหม่ๆเข้ามาเนอะต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องของจุดเสียดแน่นท้องครับแล้วก็วิงเวียนศีรษะมีอย่างนะครับช่วงนี้เรียกว่าท้องผูกท้องเสียนะครับผมห่วงเรื่องของอาหารการกินจะทำให้ป่วยนะครับแม้แต่ท่านอยู่ในวัยสวครับท้องผูกท้องเสียเหมือนกันนะครับระวังการขับถ่ายมีปัญหาแล้วก็ปวดขาปวดเข่านะครับหรือเอ็นกระดูกข้อต่างๆมีปัญหานะครับดูแลร่างกายเป็นพิเศษนะครับต่อมาท่านที่อยู่ต่างประเทศครับ มุมดาวนะครับนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงนี้ครับมันจะยุ่งๆหน่อยมีเรื่องการเดินทางมีเรื่องการติดต่อเจรจานะครับมีเรื่องของการรีบเร่งนะครับเรื่องของงานอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ต้องระวังนิดนึงครับมันจะมีนัยยะว่า ค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนฝูงคนรอบข้างหรือว่าญาติพี่น้องนะครับขอให้ช่วยเหลือนะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเงินส่วนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเลขมงคลครับมีดังนี้ครับมีเลขห้า สาม ศูนย์ หกครับแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขเจ็ดนะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ครับมีสีแดงนะครับสีเหลืองนะครับสีเขียวนะฮะแล้วก็สีน้ำเงินครับส่วนสีที่เลี่ยงๆหรือไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะหรือว่ามักไม่ค่อยใช้คือสีน้ำตาลนะครับวันที่ดีครับมีดังนี้ครับมีวันจันทร์พุธแล้วก็วันเสาร์วันที่ติดขัดคือวันอังคารนะครับแล้วก็เรื่องของการใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับมีลุ้นนะฮะมีลุ้นนะครับในรอบนี้นะครับแต่ว่าแบบอย่าลงอะไรเยอะเกินนะครับหรือว่าจะลงทุนนะฮะมันเป็นได้ทั้งการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าเรื่องการลงทุนเล็กน้อยครับเพราะว่ามันจะมีเงินพิเศษเข้านะฮะโอเคครับต่อมาเรื่องของท่านที่ยังมีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับในช่วงนี้ก็บอกว่าเขาจะทำให้เรามีความสุขครับเขาจะทำให้เราแบบมีความ happy นะฮะเขาอาจจะทำอะไรที่เออแบบพัฒนาการของเขาเนาะเออเด่นนะครับทำให้เราแบบมีความภูมิใจมีความสุขที่เออเขาเก่งขึ้นหรือเขาดีขึ้นหรือเขามีอะไรที่ทำให้เราแบบมีความสุขเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ถ้าเราทุกข์กังวลหรือมีปัญหาอะไรก็ตามครับอยู่ใกล้ชิดนะฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวสบายใจขึ้นนะครับแล้วก็ประการต่อมาพื้นดวงในเรื่องของ ถ้าเป็นไม่ได้นะครับระยะนี้มันมีดาวที่เกี่ยวพันนะฮะกับ คนมาขอความช่วยเหลือนะฮะอันนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงว่าถ้าช่วยเรื่องเงินทองก็ระมัดระวังหน่อยอาจจะได้คืนไม่ครบหรือว่าไม่ได้คืนอันนี้ก็ต้องระวังเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของถ้าใครยังเรียนอยู่นะครับช่วงนี้มุมดาวการเรียนมันเด่นเพราะฉะนั้นการเรียนการอ่านหนังสือการทบทวนอะไรก็ตามมันจะไวนะฮะสมองมันจะไวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงการสปีดในการอ่านหนังสือได้แต่ต้องเตือนนิดนึงว่ามันจะมีการสั่งงานสั่งรายงานหรือว่าสั่งการบ้าน นะครับมารัวๆหลายๆวิชานะฮะระวังทำไม่ทันเพราะฉะนั้นถ้ารีบเคลียร์บางอย่างจบได้ให้ให้รีบจบเนาะโอเคนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของ ท่านที่ เอ่อเรียกว่ามีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนิดนึงนะฮะต้องเตือนแล้วว่าระวังเขาป่วยเขาไม่สบายครับดูแลเขาใกล้ชิดนิดหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็การทำบุญครับมีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์นะครับอันนี้จำเป็นแล้วก็สำคัญนะฮะแล้วก็การทำบุญถ้าอยู่ถ้าไปวัดนะฮะก็ค่าน้ำค่าไฟครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ต้องใช้ทุกวันถูกไหมฮะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับบุปการีครับนี่ครับหลักๆประมาณนี้เป็นพิเศษแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเด็กคนพิการคนชรานะฮะเนี่ยอันนี้ก็ดีเป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะนี่คือเรื่องราวครับช่วงครึ่งเดือนหลังดวงสนุกแล้วก็ตื่นเต้นและมีความราบรื่นนะครับมากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับโอเคนะครับไปแล้วครับช่วงนี้ก็สุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับลุยสู้กันต่อสวัสดีครับ